สวัสดีค่ะ เคียจะพาชมฟักทองนะคะ ฟักทองพันธุ์ทองอำไพค่ะ เอ่อ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากตลาด ซื้อฟักทองมาแล้ว หนึ่งแว่น มีเม็ดอยู่ประมาณสิบกว่าเม็ดค่ะ ก็เอามาปลูกไว้นะคะ ประมาณสิบ เอ้ย ห้าหกหลุม มีอยู่หลุมเดียวค่ะ กอเดียวที่งามค่ะ งามสะพรั่งเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ งามมาก ใบใหญ่มากเลยค่ะนี่ นี่ยอดกำลังสวยเลยค่ะ งามอยู่กอเดียว ส่วนอีก เอ่อ สี่ห้ากอ ไม่งามค่ะ นี่ค่ะ ไม่งามเลย เหมือนกับเขาแกนๆนะคะ ดินก็ดินเดียดินชนิดเดียวกัน งามอยู่กอเดียวค่ะ ดูสิคะ งามมาก นี่ กำลังมีลูกเลย ลูกสวยมาก อ๋อมีลูกแล้วค่ะนี่ ลูกใหญ่แล้ว นี่ ลูกเบ้อเร่อเลยเห็นไหมคะ อันนี้ไม่น่าจะติด เหลือง หลุดแล้วค่ะ ลูกนี้ โอ้โห นี่ ลูกนี้สวยมาก นี่ค่ะ นี่นะคะ งามมากเลยดูสิคะ พันทองอำไพค่ะ ค่ะ คลิปนี้เคียวก็พาเพื่อนๆมาดูฟักทอง เมล็ดพันธุ์เก็บเองนะคะ จากตลาดค่ะ พันทองอำไพนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย